พูดอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เขารักเขาไม่ได้อยู่ คนที่เขาอยู่เขาก็ไม่ได้รัก
อ๋อ
เขาพูดแบบนี้
คนที่รักไม่ได้อยู่ คนที่อยู่ไม่ได้รัก
เอ้ยสวยว่าพวกเราหนามากเลยอ่ะ อืม
ก็อย่างเงี้ยปัญหา
สวัสดีค่ะวันนี้เดซี่แถ
สวัสดีค่ะ
special ต้องบอกว่า special จริงๆเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดแรงนะคะ แล้วก็อยู่ที่ศาลแม่ย่าท้าวศรีสุดาจันทร์นะ ต้องบอกว่าพี่เดซี่นับถือท่านมากและ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะพี่เดซี่ได้มาที่นี่และมีอาอาจารย์นะคะ ลักษณะเป็นอาจารย์จิตสัมผัส แต่ไม่ใช่อาจารย์แอนนี่นะคะ อาจารย์จิตสัมผัสคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือพี่เดซี่แล้วบอกว่า
มันอยู่มาโอ้ตั้ง สมัยต้องอยู่
แม่ขอให้ลูกช่วยแม่หน่อย ขอให้
อยู่นานเลยไม่ได้
ลูก ช่วย สื่อสารให้กับคนทั้งประเทศ เข้าใจแม่ใหม่
อืม อืม
เพราะที่ผ่านมาทุกคนทั้งประเทศเข้าใจแม่ผิดตอนนั้นขนลุกมาก
ก็ลุง คนอยุธยา
และพี่เดซี่เนี่ย
อืม
แล้วนี้
ก็ได้พยายามติดต่ออาจารย์แอนนี่นะคะ
พ่อไปลุง
เพราะว่าอาจารย์อาจารย์แอนนี่จิตสัมผัสเนี่ย
ที่ครอบครัวที่
เป็นอาจารย์ที่พี่เดซี่นับถืออีกท่านหนึ่งและท่านสัมผัสในเรื่องราวประวัติศาสตร์
ไม่พอใจ
และหรือเรื่องราวลึกลับ
กลับมาอยู่บ้านเก่า
นะหรือจริงๆแล้วดูดวงกับทุกๆคนเนี่ยดูได้อย่างแม่นยำแล้วก็รู้ในสิ่งที่หลายๆคน ไม่ไม่เคยรู้มาก่อนหรือ
ผมก็อยู่ตรงนั้น
อาจารย์รู้ประวัติศาสตร์ทั้งที่ท่านก็ไม่ได้รู้จักประวัติศาสตร์ไทยนะคะวันนี้พี่เดซี่
แล้ว
อยากให้อาจารย์มาสัมผัสถึงแม่ย่าศรีสุดาจันทร์ว่า
แต่ตอนนั้น
ท่านอยากให้พี่เดซี่ช่วยอะไร นะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆเลย อาจารย์เป็นไงบ้าง
อืม วันนี้ก็เลยมาสัมผัสกับท่านเมื่อกี้จุดธูปบอกมามาเก้าดอกแล้วสัมผัสปื้อท่านก็จะลงมาคุย
มีความสุข มาอยู่วัดดูแล
อืม
ท่านก็จะลงมาคุยแล้วสัมผัสเขาเขาได้
อ่าฮะ
ท่านลงมาบอกว่าเขาที่นี่
ลุงกลับมา ถึง
และเขาตายอยู่ใน สถานที่แห่งนี้ค่ะ
แม่ที่เป็นแม่
ตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นบริเวณอ่าใกล้คลองสระบัวนะคะก็คือ
ตรงนี้
ดูแลฝาก
บริเวณที่พระองค์ถูกลอบปลงพระชนม์นั่นเอง
แล้วก็เหมือนถูกประหาร
ของ บ้านยังไม่
ถูกประหาร
เขาเขียนเป็นภาษาแบบเป็นประหารชีวิตเลย
ไม่จัด เรียกปันให้ไปไหน
ประหาร
ประหารด้วยวิธีอะไรอาจารย์
อันนี้ไม่แน่ใจว่าประหารด้วยอะไรเขาบอก
เย็น
เขาไม่ได้เห็นภาพ
มาให้ มาให้ผม
เราสัมผัสได้ว่า เขาถูกประหารชีวิตที่นี่
อืม
เขาบอกว่ามีสองคน ที่นี่สองคนที่ยังมีดวงจิตอยู่
ถามมาก็
มีสองคนนะ
แต่ว่าแต่ว่าถูกประหารนะ
เจ
ถูกประหารเหมือนกัน
สอง สองคนเนี่ยอาจจะเป็นสามีภรรยา
ใจแดง
สามีสามีท่านก็คือขุนวรวงศาที่โดนประหารที่นี่เหมือนกัน
ใช่
อืม
เป็นผู้ชายค่ะไม่ใช่ไม่ใช่คุณแม่
เป็นผู้ชาย
นะ
ไม่ใช่คุณแม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เห็นไหม
เมื่อกี้คุยกันแล้วว่าเป็นคุณแม่ดูประหารชีวิตที่นี่อยู่ไม่
บ้านใหญ่มี
แม่ไม่ได้ผิด
ไอ้บ้านนี้เรา
อะไร
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ได้ถูกประหารที่นี่
เราต้องมาดูแล
อ่าฮะ
แม่ไม่ได้เสียแต่ว่าคนที่เสียคือเป็นสามีของท่าน
ธรรมดาผม ไปอยู่บ้านใหญ่
สามีก็คือท้าว
ผม
ตายพร้อมกันเลยค่ะ
ศรีสุดาจันทร์
ให้ลุงมาอยู่บ้าน
ใช่ใช่ใช่
ตายพร้อมกันเลย
ที่นี่พร้อมกัน
ขับรถเบอร์
ใช่ตายตรงนี้ค่ะที่สถานที่แห่งนี้ค่ะ
ตรงไหนบริเวณไหนอาจารย์ชี้ได้ไหม
ก็เขาก็ไม่ได้บอกว่าตายตรงไหนยังไงเขาบอกว่าตายแถวๆนี้แถวๆนี้ตายพร้อมกันเลย แล้วก็มีโซ่อีกอะไรที่แบบล่ากเขาเข้ามาในมือตรงนี้
โซ่ด้วยเหรอ
ใช่เป็นอะไรสักอย่างที่แบบจับมาไว้ แล้วก็ปิดตาค่ะ
อืม อ่าฮะ
ปิดตาเขาไว้ค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็
ใช้มีด
ใช้อะไรก็ไม่รู้ค่ะอันนี้ไม่เห็นผ้าละ เขาก็ไม่เขาบอกตอนที่เขาเสียเขาก็ไม่เห็นอะไรแล้ว เขาก็ถูกปิดตาหน่อยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ก็ตายที่นี่สองคนก็คือสามี
อ่าฮะ
ภรรยา สองคนค่ะตายที่นี่
โอ้ขนลุก
แล้วเขาบอกว่าทั้งแม่บอกว่าทั้งแม่มีลูกชายสามคนค่ะ
พระแม่มีลูกชายสามคน
เขาพูดแบบนี้ใช่
อืม
แล้วก็ที่ท่องตายก็เพราะว่าความเข้าใจผิดเพราะท่านต้องยิ่งใหญ่มามากท่านของร่างขึ้นมาแต่มีคน สั่งให้หนูแบ่งแย่งชิงหลังกันนะคะ
คือมีการแบ่งแย่งเอ่อ
เออ
แก่งแย่งชิงบัลลังก์กันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วแม่หยัวท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยเขาจะต้องเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่
ชิงบัลลังก์กันค่ะ อืม ค่ะ ยิ่งใหญ่มาก
ในยุค
โอ้พระแม่ขอบคุณพระแม่มาบอกเยอะมากเลยอ่ะ
อาจารย์คะที่เมื่อกี้ค้างไว้คืออาจารย์บอกว่าพระแม่โดนใส่ร้ายใส่ร้ายเรื่องอะไรบ้างอะคะ
ใช่ ก็ใส่เลยว่าพ่อแม่มีโชว์บ้าง
มีชู้
มีอะไรบ้าง แล้วก็เหมือนไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนไม่ดี
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบว่าจะโกงเป็นกระบอก
เป็นกบฏ
เป็นกระบอกเนี่ยคือกระบอกค่ะ เขาเขียนแบบนี้ค่ะ เป็นกระบอก
อ่าฮะ
เหมือนจะมาทำร้ายบ้านเมืองอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างแล้วเขาก็ยับข้อหาใส่พระแม่ค่ะ
อ่าฮะ ท่านมีชู้จริงๆไหม
เออถ้าไม่ได้มีหรอกค่ะ แต่ว่ามีถูกใส่ร้ายค่ะ
มีคนใส่ร้าย
มีคนใส่ร้าย
อืม
เขาบอกว่ามีโชว์บ้างมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตามประวัติศาสตร์ต้องบอกก่อนนะคะคือท้าวท้าเอ่อท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ย เอ่อเป็นเมียเป็นเป็นเมียของพระชัยราชา
อืม อื
นะฮะแล้วก็
ม
ขุนวรวงศาเนี่ยตามประวัติศาสตร์นะฮะก็คือเป็นชู้กับท้าวศรีสุดาจันทร์แล้วก็มีลูกด้วยกันซึ่งตรงนี้อันนี้คือประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนไว้นะคะแต่ประวัติศาสตร์นอกตำราที่มีการเล่าลือหรือมีการพูดถึงกันมาก็คือเขาบอกว่าท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยท่านไม่ได้เป็นชู้เพราะว่าท่านมีความรักกับขุนวรวงศามาก่อนที่จะไปเป็นพระมเหสีของพระชัยราชา
อืม อืมอืม อืม อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อไม่น่าล่ะคนลุกเลย เขาบอกเขาถูกใส่ร้ายว่าเขามีชู้อะค่ะ
อ่าฮะ
เขาบอกเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
อ่าฮะ
ทางพูดแบบนี้ค่ะ ก็ได้ยินเสียงทั้งมาบอกคนรู้มาก
อ่า
ใช่ และเขาบอกว่าเป็นกระบอกบ้างอะไรบ้างแต่ทั้งทั้งที่
ก็ก็คือ ก็คือในประวัติศาสตร์คือท้าวศรีสุดาจันทร์เนี่ยก็คือถูกใส่ร้ายในเรื่องของว่าเป็นชู้แล้วก็เป็นกบฏเพราะว่า
อืม อืม
ได้ยกนะคะก็คือขุนวรวงศาเนี่ยขึ้นมาเป็นกษัตริย์ในกรุงศรี
อืม อืมอันนี้ไม่รู้เลยอาจารย์ไม่รู้เลย
แล้วก็ได้มี แล้วก็ได้มีการประหารลูกของตัวเอง
อ๋อ
ลอบสังหารลูกของตัวเอง
เหรอคะ
พระยอดพระยอดฟ้านี่พระยอดฟ้าน่าจะเป็นลูกติดของพระชัยราชามากกว่า
เอออันนี้ อืม อันนี้ประวัติศาสตร์เราก็ไม่รู้แต่เราสัมผัสกันในจิตได้จริงๆก็ประมาณเท่านี้ แล้วก็อีกอันหนึ่ง
คือคือท่านบอกท่านไม่ได้เป็นชู้ใช่ไหม
ถ้าบอกไม่ใช่ไม่ได้คือความเป็นชู้คือความเข้าใจผิด ความเข้าใจผิดกันมากกว่า
อือฮึ
ไม่ได้เป็นชู้ค่ะเขาบอก คืออาจจะเป็นความรักด้วยด้วยที่ที่เราบอกเมื่อกี้อาจจะเป็นอย่างนั้น
ก็คือ
แต่เขาพูดคำหนึ่งว่าที่สัมผัสได้เสียงท่านท่านบอกว่าคือความเข้าใจผิด คือถูกใส่ร้ายว่าเป็นชู้ค่ะ แต่ว่าไม่ได้เป็นค่ะท่านพูดแบบนี้ ท่านเขียนชื่ออันนี้
อ๋อ
คืออันนี้อ่านไม่ออกค่ะเป็นเป็นพระอะไรไม่รู้ค่ะ
คืออาจารย์แอนนี่เนี่ยเป็นพม่าเนาะเป็นพม่าแล้วก็เขาก็ให้แต่ว่าเขียนภาษาไทยได้อ่านภาษาไทยได้แล้วเขาให้เขียนชื่อนี้นะคะก็คือมีคำว่าพระนะคะแล้วก็มีสอศาลานะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวอะไรอาจารย์
ค่ะ เขาเขียนชื่อแบบนี้ ไม่เขาให้เขียนชื่อแบบนี้เลย สัตว์มั้งคะเออ
สัตว์ตรงนี้สัตว์เหรอ
อ่าอ่า
ถ้าพี่เดซี่
สะกดแบบนี้ค่ะ
ให้สะกดอ่านมันน่าจะเป็นพระศรีสินหรือเปล่า
อ๋อสอเสือ
เพราะมีมีสอศาลามีสอศาลานำหน้าคือพระสอศรีสินละ
อืมอืม เออ
อาจารย์อาจารย์เขาว่าเขียนไม่รู้นะเขาเขียนตามที่ท่านบอกที่จิตบอกนะคะ
อันนี้เป็นลูกของเขาอะ
เป็นลูกของเขาก็คือมี
ลูกชายเขาชื่อนี้ค่ะ
พระศรีสิน
เขาบอกเขาบอกลูกชายเขาชื่ออันนี้ค่ะ ลูกชายเขา
มีมีอีกไหมฮะ
คนนี้ค่ะ ลูกชาย
อ่านไม่ออกค่ะอาจารย์
ไม่รู้เขาเขียนแบบนี้ใช่
อ่าเขาเขียนแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมเห็นน่ะและเดาและ อ่านได้อ่านว่ายังไงก็
อ่านเอานะคะอาจารย์ไม่ได้เรียนภาษา
อ่านเอาเอง เออเขาเขียนแบบนี้นะแต่พี่เดซี่อ่านไม่ออกจริงๆว่าอาจารย์เขียนอะไร
เนี่ยคือว่าลูกชายเขาชื่ออันนี้
โอ้ยเดี๋ยวพี่เดซี่ต้องไปอ่านประวัติศาสตร์นะว่า
ประวัติศาสตร์เอาละค่ะนะ
อ่าว่าจริงๆแล้วท่าน
อืม
มีลูกชื่ออะไรบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 